โอ้ย
สวัสดีครับพบกับผมบ่าวเคนสติ๊กอีสานพ่อกระเทินครับ
สวัสดีจ้ะพี่น้อง
สวัสดียามเช้าเช้านี้พามาหาหน่อไม้อีกแล้วครับนี่พามา
ป่าไผ่กะสะ
ป่าไผ่กะสะนี่ ก็นี่เข้ามากันหลายขนาด แต่ก่อนที่เราจะไปฮักกะฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ่าวเคนหน่อยเด้อจะได้มีแหงบุป่าหนาม หักหน่อไม้ปั๊วๆนี่ก็ มันสูงเนาะพี่น้องว่า มักแบบเสียมสับชั่วชั่ว มันบ่ได้มันสูงครับมันมันต้องหักอย่างเดียวแต่ถ้าว่ามีหน่อต่ำที่ อันนั้นได้เบาเคนก็สิ ใช้เสียม
ประมาณนี้เด้อจ้ะ
ตามสถานการณ์พี่น้อง มันหน่อไม้มันก็จะเป็นรุ่นของมัน
นี่
มันสูงแต่กอนี่หลายครับพูดหน่อย
ส่งแล้วเด้อ
สองแล้ว
เข้ามากะ
นี่
เป็นทางเข้าเฮา
อือหือ
ฟังเสียงฮักเนี่ยสติ๊กว่าฟินอีกแบบนึงจ้ะฟิวหน่อสูงเนาะ
นี่
มันซับบ่ได้เด้อจ้ะ
อ๋อหลายขนาด
สามหน่อแล้ว
โอ้ โอ้ย
มันมือเลยจ้ามาพี่น้องมาฮักหน่อไม้ซอยบักเคนเนี่ย
ครับ อือ
ใจมาก ของแรกเด้นี่
ผู้ใดย่านน้ำบ่กล้ามาฮักกัน ไปปอกนึ่งให้แน่อยู่นั่นนะ
ฮัดพี่น้อง
หลายครับ
นี่เนี่ยทางค่ะ นี่เห็นได้เนาะอ้อมกอเลยแหละไป อ้อมไป
ค่อยๆอ้อมมา
ถ่ายแบบเรียวๆให้พี่น้องเบิ่งเลย
พอเดียวที่นี่
จะปล่อยอันนี้มาใส่กันแม่
มา
ปิดตาเมียเจ้าเด้อพ่อใหญ่
ตาบอดเลยนะ
ตาบอดตาโลเด้อค่ะ บ่อยากนั่งกินนอนกินนะ อยากทำงานนะ
อ๋อ หลายครับ ขึ้นจริงๆซ่อนกันอยู่
เดี๋ยวมาเบิ่งกันว่าได้จักหน่อเนาะ
นี่มาเลยนี่
เนาะ
อ๋อเนี่ย โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยอยู่นี่
ใจบ่พี่น้องเสียงหัก
นี่ก็ขึ้นไปใส่แล้ว
ถ้าสะใจอย่าลืมกดไลค์ให้บ่าวเคนนี่เด้อ
โอ้
ใส่แล้ว
ไปนี่
<laughs> ได้มาแต่อันนี้
ดูมา ลำเบิก
ปลายเหรอบ่ออก ปาดยังบืดเลย
ยังบ่หมดอยู่
จนแน่นเนาะกอนี่ออกเนาะ
แน่น ต้องเอาออกให้เพื่อนเนี่ยมันแน่นโพด
อืม ยังน้อยๆอยู่กับบ่อึด โอ้ย้อนแสง
ยังน้อยๆก็หลายครับ
ที่เอาบ่ได้ที่มันอยู่ในกอกับบ่อึดเด้อจ้ะ
ว้าว
นี่เอาเฉพาะที่มันอยู่นอกกอ พอเราบอกเขียนว่าให้มันสูงเลย
โอ้ยมันเอาไปได้
<laughs> มาเบิ่งกันได้จักหน่อกอเนี่ยพี่น้อง นับดูค่ะ
สี่ หกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้า
สิบห้าหน่อ
สิบห้าหน่อหน่อใหญ่พร้อมนะ
เออ
แต่ว่าเป็นน้อยๆได้สติ๊ก
เพิ่งเข้ามาจ้ะนี่ทางเข้ามา
คุณเอา
แมวใส่เอากระสอบมานำอยู่เด้อจ้ะอุปกรณ์กระเป๋าใส่กล้อง ไอยา ยาฉีดกันยุงยาทากันยุงเสียม
เบิด
มาบอกเคมาลุยกอที่สองกันต่อเลยจ้ะ ผูกไปกอพุ่นกอที่สอง
สิบห้า
แล้วค่อยมากอนี้กอที่สาม
สิบห้าหน่อขอจะคิดก่อนก่อนละสิบห้าหน่อนี่พอเลย ร้อยกว่าหน่อ
โอ้ยบังลองเลยเพิ่นมาหากันเด้อผู้
เนาะพอนี่ก็ได้
ป๊อดกอนี่ร้อยนอ
แต่มันโพด แต่มันโพดมันเหลือโอ้
เบิ่งเบิ่งเบิ่งเดี๋ยวบอกเคนจะ
หลายดีสติ๊ก
แพนให้พี่น้องเบิ่งก่อน เบิ่งเด้อพี่น้อง เบิ่งเด้อหน่อไม้เด้อเบิ่งดีๆเด้อ
หน่อไม้ทั้งนั้นเลย
ป๊อดนี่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  ป๊อดหน่อไม้หน่อไม้หน่อไม้
สูงก็หลายเลย
อืม
สูงเขาสูงแห้งเขาก็เอาละ
จ้าสูงแห้งเขาบอกเอาเลือกเอาแต่หน่อที่อยู่ในระดับที่เราต้องการ
นี่
ลุย เกาะได้ก็เกาะเลยเด้อจ้ะ
จ้ะ
เอาจริงๆเพิ่นก็เอาหน่อสูงนี่แหละ
ต้องไปทางสติ๊ก
เม่นมา
อุ้ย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 
น้ำน้ำน้ำ
อืม
อืมพี่น้องแม่นหมดเลยจ้ะนี่พี่มันจะอยู่ระดับนี้
เสียโฉมหมดเลยเลย
ตัวสูงนะเราค่อยเอาใช้เสียมเกาะทีหลังก็ได้เด้อ
จ้ะ
เอาหน่อที่หักก่อน โอ้ในโกมันออกไหม พี่ลึกพี่ล่ำอ่ะแหนงลึกแหนงน้อยนี่พอดีแซ่บ
อืม โอ้ยไม่ได้เขาเสียไป
นี่นี่ อ่ะเดี๋ยวเขาเอาทีหลัง
เดี๋ยวหลง
อ๋อเดี๋ยวลง
เดี๋ยวหลงเดี๋ยวลืม
อ่ะ สติ๊กก็ออกมาอยู่ข้างนอกอ่ะ
ใช่เขาที่ก็ไปอยู่ทางพุ่น
มันขีน
เบิ่งเด้อความคมของเสียมเฮา เล็งก่อน ว้าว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 ปักเอิกเลยเนาะ
ระวังได้ อันตรายได้
แต่ก็
พี่น้องออนโซน บ่มีคนมาหาไปกินบ่มีพี่น้องแต่ป่ามันกว้างมาก หาแนวใดก็บ่ทั่วบ่ถึงส่วนมากเพิ่นสิอยู่โซนอีกโซนนึงผู้
หลาย โซนโซนนึง
โซนป่าไฟใหม่พุ่นเนาะบ่เคนเนาะ
จริงๆเอา เข้ามาเอาจะ สามสี่กอกันแล้วแหละ
จำกิน
ซ้ำกินซ้ำเอาไป เก็บไว้ก็ได้เก็บไว้ก็เหลือ หน่ออ้วนแท้
ระวังเด้อ บ่อึดบ่อึด
หลายอีหลี อีหลีเหรอ
ทางพุ่นก็ไม่เต็มนึงบ่
พอได้อยู่
อ่ะเดี๋ยวหันบ่เคนหักมุมหันก่อนสติ๊กกับสีซอยหัก เดี๋ยวมาเบิ่งกันว่ากอนี้จะได้จักหน่อพี่น้องกอที่สองของเฮา
หลายแน่ติ
เบิดระเบาบ่เคน
อยู่ข้างในแหละปล่อยให้เพิ่น
กับหน่อสูงเฮงเนาะเว้นไว้
สูงแล้ว ครับหน่อสูงพอแล้วเอาหน่อที่เราเอาได้
เบิ่งกอที่สองได้จักหน่อ ผู้
หน่อที่เราเอาได้พี่นี่
นับ
สอง สี่หก แปด สิบ สองสิบสี่ สิบหกสิบแปดยี่สิบยี่สิบสองยี่สิบสี่หน่อป้าโต้
ปาด กอที่สองยี่สิบสี่หน่อ เอาเฉพาะที่เอาได้ได้นี่
เอาเฉพาะที่เอาได้พี่นี่
อืม เดี๋ยวค่อยแต่งให้พี่น้องเบิ่งเธอเดียวเนาะ
จ้ะ
มา
เรา
เดี๋ยวเราไปลุยกอที่สามกันต่อเลยจ้า
เอาเก็บรวมกันไว้เนาะ
แมนนี่นี่กอที่สามนี่
อมแอมนี่ไม่ได้ไปใส่เลยได้ทีนะ
พุ่น
ใกล้ๆอยู่นี่
พุ่นพุ่นหน่อพุ่น
อ่า นี่นะติ๊ก ฟังหลายครับ
เขียนต้องว่าดังๆเลยพี่น้องบ่ได้ยินพุ่มพำพุ่มพำอยู่ หนามเกาะหัวสติ๊กไว้
ค่อยเด้อ
ผมยาวพี่น้องจ๋า ขนาดใช้กิ๊บหนีบผมได้นี่มันก็เกาะ เกาะผมเฮาค่ะ
ตาจนลาย
แม่มาอยู่ข้างหลังพี่บักเคน
ไปทางไหน เอาไปฝั่งคุณเนาะ
มาพี่มาพี่ จ้า นี่นะ นี่หน่อข้างในค่ะ
ดึงป้ายเพิ่นอยู่ที่
วันนี้ก็เอาเสียม
บุ๊บ
ไม่เป็นไร นี่กอหน่อไม้เฮามีอยู่แค่นี้แหละ วาดปาดโลแล้วกอใดก็ได้
อย่างมันก็พอ ภาษาไทยอะไร
ถามว่ามีคนหาบ่นี่ไง
มีทำไมเพื่อนฮัก
เพิ่นหักออกไปก็ตั้งหัวใดได้นี่เนาะ
แม่นจ้ะรอบสอง
เดี๋ยวหอยใหม่ๆนี่ อืม เห็นเอ้ย มาอ้อมมาพี่ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะโค้งไปพุ่นแม่
เนาะ เอาไปโคบไปเอาไปทางขึ้นเอา อืม
มาพี่ เข้ามาเลยเธอเดียวเลยจะบ่ต้องเข้ามาอีก
เราจะผลออกแล้วตอนนี้
พี่น้องจ๋ามึงเพิ่นเอาก่อนหน้าเฮาก็บ่อึดเด้อแต่มันก็บ่เบิดจ้ะ
นี่ดิ หอยหักหอยอย่าง
ปาดบ่เคนมึงก้อนนี่แหม
อ้ามีแต่หนอนอ้วน
ชึบๆนี่ดิ นี่เพิ่นก็หาเด้อจ้ะนี่ดิหอยเพิ่นหักเอาไปเลยนี่ประมาณสักสามมือหลัง เบิ่งจากร่องรอย
ยังเต็มกออยู่เลย
น้องเห็นบ่นอนปานงา
เออ
งาช้าง
โอ้โห
โน้มมาหักมาได้บ่
มันติดอันนี้
โอ้ย ขาดแล้ว
หักแล้ว
มันมีสองหน่อบอกเคนหน่อเอาแนวใดพวก อันนั้นก็บอกใหญ่พวก
อืมมันเพียงเข้าได้อยู่ อือ
เข้าทางใดพ่อใหญ่
อือ
เข้าบ่ได้ก็เศร้าเด้อ
อือครับ
โอ้ได้เนาะได้ได้ได้ หมดเข้าไปแล้ว อ่อนซอนหน่อใหญ่จ้ะ
ซ้อนซ้อน
ยังบ่อึดเด้อนี่ยังหน่อไข่แขนนี่ก็
เออปานมาเทียนพรรษา ลึก
<laughs> หน่อใหญ่อีหลี มีอีกแน่
เบิ่งก็ เข้ามาเลย
อ้อมมาเลยติ
อ้อมไปได้จ้ะอ้อมไปได้
มุดได้บ่ทางผู้ ต้องออกมาทางเดิมเนาะ
ออกมาทางเดิมแต่ก็ที่เอาที่ให้เอาได้ก่อน
นี่จ้ะมึงแต่ละหน่อ เพีย เพีย เผาซุปหน่อเดียวกินได้ทั้งบ้าน อืม เดี๋ยวสติ๊กสีก้มเอาหน่อนี่ซอยบอกเคนก็ตกลงไปพุ่น ค่อยๆค่อยๆ ปาดพี่น้องเอ้ยหลายคักหลายแน่
หน่อใหญ่ขนาด สองมือ
โผผูมันห่างสิไง
มันมีอีกสองหน่อด้วยฝั่งเธอสติ๊ก
ทางใด
ฝั่งผมเด็ก
โอ้
หน่อตั้งปั๊บเลย
ออมไปฝั่งพุ้น โอ้ย ใหญ่คัก
ลึกใหญ่
โกนี่ เอาเนี่ยหน้าหน่อย
นี่ กำลังนั่นอยู่
ไปแกงเอง หน่อสั้นๆเลยนี่ นี่พี่น้องจ๋ามันยังเป็นหน่อน้อยๆนี่
ออกเรื่อยๆ
เตรียมโผล่อยู่บึดนี่ ดู สุด
ไปตามมา
สุดแบบบนนี้แหละคนสิบมาหาละล่ะค่ะมันจะได้เป็นโกปีต่อไปเนาะบอกคิดเนาะ
ครับ ตามมาเด้อ
พี่น้องจ๋า พากันหอบรวบรวมมารวมกันไว้เลยจ้ะ นะ ป๊าดบุกี่กอไหม
กองปักใหญ่อีกแล้ว ติ๊ก
กองบักใหญ่เด้อนี่เด้อผู้
ใหญ่ให้แล้ว
ผู้ คนละสองหอบผู้ผู้สิเอามาเบิด พื้นที่เขาหน่อยเดียวนึงจ้ะ
เท่าที่เห็น
สุ่มน้ำไม้บ่ฮอดสิบกอ
น้ำไม่น้อยๆ
เสียมเฮา เป็นตะโขเด้อจ้ะถ้าหน่อไม้สูงเลย
พักขนาด ออกจากป่าเขาก็เป็นมีดสับแต่งหน่อไม้ได้อีก
ไวมาก เด้อ
กดลงซื่อๆเนาะ มีดเขายังว่าได้ ออกแรงถูมัน
มีดก็เอามาด้วยจ้ะ
มีดเอามา เดี๋ยวนั้นสติ๊กก็มาช่วยบอกเคนคือเก่า
แม่น หลายอีหลี คนก็กินบ่หวาดบ่ไหว เหมือนกอนี่จนแน่น หน่อที่มันเกิดในกอค่ะเขาเอาบ่ได้มันก็เป็นต้นลำต้นต่อไปแต่เอาความจริงค่ะ มันบ่อึดนะบอกเคนให้มัน ให้มันกินให้เบิดให้มันบ่เบิดเด้อจ้ะ
บ่อึด บ่เบิดบ่เบิด
ป่าหน่อไม้บ้านดอนยาง
หลงไปเพื่อแหละเข้ามาฮะ
แม่น
หลงป่า
เพิ่นว่าร้อยไร่พันไร่ผู้สองข้างทาง
มันหลาย มันหลาย
มันหลายทางไปบ้านนาขมิ้นแห้งหลายเพิ่นวะ
อืมเพิ่นก็ต้องควบคุมแบบนี้เด้อพี่น้องคนก็หาไปอยู่ไปกินหาแบบนี้ทุกปีถ้าคนบ่หาเลยอ่ะ มันก็สิหลายเกินไปหนะ จน บ่มีหวังเข้าเลยแหละ
แม่น
วัฏจักร มันอย่างหลายเกินไปกับบดี เราก็เป็นหน่วยควบคุมไว้
<laughs>
ฮ่า
ประมาณนี้เด้อ ไผ่กระสะด้วยจ้ะอ่อนอ่อน แต่เปลือกเพิ่นจะแข็งเออพี่น้องถามสติ๊กมาว่าระหว่างไผ่กระสะกับไผ่ป่ามันแตกต่างกันตรงไหน สติ๊กว่ามันแตกต่างกันตรงที่หนึ่ง ขนาด ไผ่กระสะนี่หันเท่าที่หานี่
ขนาด
หน่อใหญ่ก็มีแต่ส่วนมากค่ะจะเป็นหน่อบ่ค่อยใหญ่จ้ะเป็น
แต่บละ รุ่นนี้
อ่าเต็มที่เนาะ
พอดีซ้ำหน่อไม้อัดนะ
สติ๊กว่ามันสำหรับเอ็ดหน่อไม้ถุงค่ะหน่อไม้กระสะนี่กำลังดีไผ่ป่าหันใหญ่โพด
พอดี ไงพูด
ได้กะ ถามว่ารสชาติค่ะคือกันจ้ะขมคือกัน
คือกัน
เราต้องไปต้มน้ำอย่างน้อยน้ำถึงสองน้ำมันจังสีจืดพอมันจืดแล้วมันสิเป็นรสหวานแบบนี้ อันดับแรกก็ต้องขมก่อนเราต้องไปต้มน้ำทิ้งก่อนเนาะบอกเคนเนาะ
จ้ะ
เปลือกของไผ่ป่าอ่อนเปลือกของไผ่กระสะจะแข็ง
อ่อน แข็ง <laughs> แตกต่างกันตรงนี้
แม่นจ้ะ
แข็งแต่เปลือกเด้อครับ นี่ก็ได้
เป็นเนื้อไผ่ก็อ่อนคือกันจ้ะ
อ่อนคือกันแซ่บคือกัน
แต่เขาความมักค่ะมันก็แล้วแต่
ผู้มัก
ผู้มักเนาะบางคนก็ว่าไผ่ป่าแซ่บกว่าบางคนก็ว่าไผ่กระสะแซ่บกว่า
วินเฮาบ่เหมือนกันเนาะแต่ละคน
แม่น ส่วนตัวสาวติ๊กคิดว่ามันก็แซ่บทุกหน่อไม้จ้ะขมไหมก็ขมเขาต้องไปต้มให้จืดก่อนก่อนทำเมนูทุกอย่าง เพราะว่ามันบ่แม่นไผ่หวานเนาะ
ใช่
ถ้าไผ่หวานขนาดไผ่ไผ่กิมซุงว่ามันบ่ขมมากเรายังต้องต้มน้ำเลย
ไผ่หวาน
ยกเว้นไผ่หวานไผ่บงหวานโอเคไผ่นั่นนะแกงได้เลยอีหลีหวานอีหลีเดี๋ยวมือใหม่สาวติ๊กเห็นอยู่กออยู่นาลุงมีอยู่กอนึงเดี๋ยวจะพาพี่น้องไปหามือนั้นมันยังน้อย
พาไปเก็บเนาะ
ไผ่บงหวานนะบอกเคน
ไผ่บง
เอามาแกงจากมือเนาะ
จ้ะ
เอาไผ่บงหวานมาแกงสู่พี่น้องกินอ่ะพี่น้องจ๋าคลิปนี้ก็เดี๋ยวบอกเคนสาวติ๊กสิเลาะทางออกสิเลาะออกอีกทางนึง
หาไปเรื่อยๆอีก <laughs> เอามาเบิ่งกัน
หาไปเรื่อยๆอีกเดี๋ยวไปเบิ่งกันข้างนอกเนาะบอกเคนเนาะ
เมน
เดี๋ยวสาวติ๊กขอโต
ช่วยกันก่อน
จ้า
มาเบิ่งข้างนอกอีกทีนึงว่าที่ได้น้อยได้หลายซ้ำใดมื้อนี้
พากันออกมาแล้วจ้ะเดี๋ยว เอากระสอบไปนำเด้อ ไอเอ มุมที่ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งมุมนี้มุมนี้บ่ถ่าย ได้ครึ่งกระสอบ ตัวนี้ถ่าย
เต็มเลย
รวมกันกระสอบนึง
อ๋อรวมกันก็ไปตอบเลยพี่น้องเนี่ย
ดูดิ
หลายคักคุณ
<laughs>
ก็ได้กระสอบหนึ่งสองกระเป๊ะ แป๊บเดียวเข้าไปฮะไม่ได้เห
เป็นหน่อใหญ่ๆเอาหน่อไม้มาทางพี่น้องดูค่ะ
ฮะ
หน่อกระสะที่จริงหน่อกระสะสิบ่ค่อยใหญ่เนาะ
นี่
แต่บางกอก็ใหญ่
มันก็ก็ใหญ่
นี่เอาโชว์ จอด
แต่ส่วนมากเพื่อนจะอยู่ระดับนี้
แม่นจ้ะ
นี่นะ
ตากฝนมาบ่คือเปียกเบิด
เนี่ย
ตากเหงื่อตากน้ำ
นี่มันจะอยู่ระดับนี้เฮาปอกนะเฮาทำหน่อไม้ถุงนี้งามงามพี่น้องงามอีหลี งามมากๆสวย
เดี๋ยวค่อยรับออเดอร์พี่น้องเนาะบอกเคนเนาะ
นี่ แม่นอดใจรอหน่อยเด้อเพราะว่า อยากให้มันได้แบบ สัก
บอกเคนเขาบอกรวมเป็นสอบเดียวเลยสะ
เนี่ยบางทีจะเอาอันเนี้ยมารวมใส่อันนี้
ใส่เลย
มันจะเอาไปง่าย อ๋อ
เพราะว่าบ่าวเคนเอาตั้งช่วงนี้ซาเล้งเสียพี่น้องจ๋า
นี่สิ
ซาเล้งจอดนอนเล่งอย่างอยู่รถเสีย
เสีย
ก็เลยได้เอามอไซค์คันเดียวมา เอาใส่กระสอบนึงพอดี
อ๋อเท่าหลายได้นี่สติ๊ก
แม่นจ้ะ เอาตั้งหน้ารถเมือเนาะ เต็มสอบอีกแล้วมือนี่
ตอนนี้ดิ
แป๊บเดียว
ขนาดบางเพี้ยนห้าห้า
เอามาใช้เวลาหาถึงบ่ชั่วโมง
ประมาณนี้แหละบ่ถึงก็จักหน่อยได้แหละสอบหนึ่ง
มันมีคู่ต้นเนาะ
หลาย
บ่ต้องย่างเลย
นี่ ขนาดบาง
หักเอาหักเอา
บางเพี้ยนมาหาของมือออนซอนเนาะหายามไหนก็โอ้ยมันหลาย ออนซอนขนาดคนหาเองได้นี่ โอ้ดอก
อ่ะ แถวอันนั้นน่ะข้อมันเอาไว้หันแหละบอกเคน
นี่เขาแต่งมาอย่างดี
ข้อมันจะอยู่ข้างล่างถุง
อ๋อ โอ้
เต็มสอบคือเก่าจ้า
ผมสอบมือละยี่สิบสามสิบโลเป็นหน่อไม้นี่เราค่อยไปทำไปทำมันก็ตกสิบกว่าโลนึงครับ
ประมาณสิบครึ่งต่อครึ่ง
ใช่ครึ่งต่อครึ่งพี่น้อง
ได้ยี่เต็มศอกกับเหลือครึ่งนึง
แม่น เห็นแบบได้แบบหลายแบบนี้โอ้ยคือที่ทำได้หลายเนาะมันบ่ได้หลายครับแต่มันก็นี่แหละ
ปอกเปลือกแล้วมันก็ว่าได้เหลือบ่หลาย
ครับเท่าที่กำลังเรามีเนาะทำได้มือละนี่แหละ
แม่น คือบ่เอารถมาขนเอากับแม่นอยู่พี่น้องแต่บอกเคนสติ๊กก็ต้องใช้เวลา
มือละสอบ <laughs> บ่ไหว ไม่ไหว
อีกส่วนหนึ่งค่ะไปเอ็ดเวียกทางอื่น
ใช่ครับเขาเวียกเวียกทางอื่น
แม่นจ้ะ
สามไห่สามนาเอ็ดน้ำไห่น้ำนาหลายอย่างอยู่ครับเวียกของเราแต่ซ้ำนี้ก็ถือว่าโอเคและในแต่ละวันของบ่าวเคนครับ
แม่น แม่นจ้ะ
เอาครับคลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกำลังใจหน่อยด้วยครับเราพบพ้อกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
บ๊ายบาย